สวัสดีครับพบกับผม brighttotech วันนี้ผมจะมาทำการแกะกล่องพรีวิว Smartphone รุ่นใหม่นะครับจากทาง oppo ทั้ง 2 ตัวเลย วันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่นะครับ oppo reno 5 และ oppo reno 5 5G นั่นเองครับสำหรับ Smartphone 2 ตัวนี้จะมีจุดเด่นอะไรน่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับ Smartphone ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับเริ่มต้นที่ตัวน้องเล็กนะครับอย่างตัว oppo reno 5 ธรรมดานะครับตัวนี้จะเป็น Smartphone ที่ใช้งาน 4G นั่นเองนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 10,990 บาทนะครับก็คือ 11,000 มีทอนนั่นเอง ส่วนตัวนี้รุ่นพี่ oppo reno 5 5G สำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็วแรงนะครับก็ไปตัว 5G ได้เลยกับราคา 13,990 บาท หรือว่า 14,000 มีทอนนั่นเองนะครับ Smartphone ทั้ง 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนกับราคาที่ต่างกัน 3,000 บาท ก็จะมาพรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับตัว storage นะครับของทั้ง oppo reno 5 และ oppo reno 5 5G เนี่ยจะเท่ากันทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือมาพร้อมกับ RAM 8 GB แล้วก็ storage 128 GB นะครับ แต่สิ่งที่จะแตกต่างกันหลักๆนะครับคือน้องเล็ก oppo reno 5 เนี่ยจะสามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้นะครับ แต่รุ่นพี่นะครับอย่างตัว oppo reno 5 5G ตัวนี้จะไม่สามารถนะครับใส่ตัว micro SD card เพิ่มเติมได้นั่นเอง เมื่อแกะกล่องมานะครับตัวกล่องย่อยตรงนี้นะครับก็จะมีตัวเข็มจิ้มซิมมาให้ได้ใช้งานกันนะครับแล้วก็ต่อมาจะเป็นพวกคู่มือในการใช้งานนะครับแล้วก็ warranty card ต่างๆ แล้วในกล่องนี้นะครับเขาได้มีการแถมเคสใสนะครับมาให้ด้วยก็คือไม่ต้องไปทำการหาซื้อเคสแยกแต่อย่างใดสามารถใช้เคสที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นเคสใสนะครับ TPU นิ่มๆแบบนี้นะครับพื้นฐานที่จะสามารถนะครับโชว์ตัวความสวยงามด้านหลังตัวเครื่องของเราได้นั่นเองนะครับตัวขอบของตัวเคสนะครับออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะครับตรงมุมตัวเครื่องเป็นพิเศษนะครับทำให้เราสามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งครับว่าเคสที่เขาแถมมาให้ตรงนี้เนี่ยสามารถปกป้องตัวเครื่องของเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับต่อมาเรามาดูตัวเครื่อง oppo reno 5 ของเรากันดีกว่านะครับซึ่งทาง oppo นะครับได้มีการเน้นย้ำจุดเด่นของ oppo reno 5 Series นะครับบนตัวพลาสติกตรงนี้เลยนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับโหมดวิดีโอและโหมดการถ่ายภาพต่างๆ มากมายนะไม่ว่าจะเป็น AI Mix Portrait นะครับ Dual View Video ที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็มี AI Highlight Video การชาร์จไวนะครับตัวนี้รองรับ SuperVOOC Flash Charge นะครับ50 วัตต์ด้วยกันนะครับแล้วก็หน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยเป็นหน้าจอ Refresh Rate 90 Hz ด้วยนะครับซึ่ง OPPO Reno 5 ตัวนี้ผมได้มาเป็นสีตัว Fantasy Silver นะครับซึ่งสังเกตว่ามันเป็นสีใหม่จาก Oppo ที่สวยงามมากๆเลยนะครับตัวฝาหลังตัวนี้นะครับเขาได้มีการออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับซึ่งตัว Layout นะครับในการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยยังคงคล้ายกับ Oppo Reno 4 เดิมนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างไปนะครับเห็นได้ชัดเลยคือตัวสีสันของฝาหลังนั่นเองนะครับตัวฝาหลังของเขานะครับได้มีการเคลือบนะครับมีใช้เทคโนโลยีใหม่พิเศษในการทำฝาหลังนะครับที่สามารถที่จะแสดงนะครับสีสันในการเหลื่อมของสีเนี่ยได้มากกว่า 1,000 สีนะครับบนแค่ฝาหลังผิวเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งความพิเศษของฝาหลังตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไปไว้ในสภาพแวดล้อมแสงที่แตกต่างกันเนี่ยฝาหลังก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมของแสงตรงนั้นนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าห้องผมเนี่ยโดยรวมหรือว่าพื้นผิวนะครับพวกโต๊ะต่างๆเนี่ยเป็นสีส้มนะครับฝาหลังก็จะมีการเหลื่อมสะท้อนสีส้มนะครับทั้งที่จริงๆแล้วฝาหลังตัวนี้จะเป็นสีเงินเฉยๆนะครับแต่ว่ามีความเหลื่อมของสีที่เขาใช้เทคโนโลยีในการทำฝาหลังใหม่นั่นเองอันนี้คือจุดเด่นสำคัญของ Oppo Reno 5 Series ในปีนี้เลยนะครับในกล่องนะครับที่แถมมานะครับก็จะมีนี่อะแดปเตอร์ตัว SuperVOOC Flash Charge นะครับซึ่งอะแดปเตอร์ที่แถมมาให้ตรงนี้นะครับสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุด 65 วัตต์นะครับแต่ว่าตัวเครื่อง Oppo Reno 5 เองเนี่ยจะสามารถรับกำลังไฟนะครับจากเทคโนโลยีตัว SuperVOOC Flash Charge เนี่ยได้แค่ 50 วัตต์เท่านั้นนะครับคืออะแดปเตอร์เนี่ยแถมมา over spec จากตัวมือถือนะครับแต่ว่าก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหานะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโปรโตคอลในการคุยกันว่าจ่ายไฟให้ได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยแถมมาเนี่ยใช้ตัวเดียวกับตัว Oppo Reno 5 5G เลยนะครับต่อมานะครับสิ่งที่แถมมาให้ในกล่องนะครับก็คือในเรื่องของตัวสายชาร์จนั่นเองครับสายชาร์จที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็น USB Type A to USB Type C นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัวเทคโนโลยีตัว VOOC Flash Charge ของเขาที่จะชาร์จได้กำลังไฟ 50 วัตต์เนี่ยต้องใช้สายชาร์จของเขานะคู่กับอะแดปเตอร์ตัว SuperVOOC ของเขาเท่านั้นนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าหายเนี่ยก็ต้องไปทำการหาซื้อใหม่นะครับและสิ่งสุดท้ายที่แถมมาในกล่องที่ผมชอบมากๆเลยครับก็คือในเรื่องของตัวหูฟังนะครับสำหรับใครที่ถามหานะครับมือถือนะครับที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะแถมหูฟังกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทาง Oppo ใน Reno Series ตัวนี้นะครับก็ได้ทำการแถมหูฟังมาให้นะครับหูฟังตัวนี้จะเป็นหูฟังที่ใช้แจ็ค 3.5 มิลนะครับแล้วก็เป็นหูฟังประเภท earbud นะครับมีไมค์มีรีโมทคอนโทรลเรียบร้อยเลยนะครับเรียกได้ว่าจ่ายทีเดียวจบนะไม่ต้องไปทำการถวิลหาหูฟังแยกนะครับเขาแถมหูฟังมาให้ใช้ภายในกล่องเลยนะครับแกะกล่องตัว Oppo Reno 5 ไปแล้วเดี๋ยวไปดูภายในกล่อง Oppo Reno 5 5G กันบ้างว่ามีความแตกต่างกันไหมนะครับสำหรับตัวกล่องเนี่ยคือรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดแปลกนะครับกล่องของแถมเนี่ยก็จะมีมาให้เหมือนกันครบนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะพามาดูนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับสีตัว Starry Black นั่นเองนะครับเพราะว่าสีที่ผมได้มาเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับสำหรับตัว Oppo Reno 5 5G นะครับสิ่งที่ได้แตกต่างกันมาแน่ๆนะครับก็คือในเรื่องของตัวเครื่องตัวนี้รองรับการใช้งาน 5G ในไทยตั้งแต่แกะกล่องนะครับและฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยแทบจะเหมือนกับ Reno 5 หมดเลยนะครับกล้องก็กล้องชุดเดียวกันนะครับสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนคือรองรับตัว SuperVOOC 2.0 นะที่ชาร์จได้กำลังไฟ 65 วัตต์นะครับก็คือได้เต็มๆจากอะแดปเตอร์ที่บอกไปเมื่อกี้เลยแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 765G นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Reno 5 เมื่อกี้จะเป็น Snapdragon 720G นะครับก็จะได้เรื่องของเพิ่มของความเร็วแรงใครที่อยากได้ในเรื่องของการเล่นเกมที่ลื่นไหลกว่าตัว Reno 5 ก็มาตัวนี้ได้เลย ส่วนหน้าจอเนี่ยตัวเดียวกันนะครับ 90 Hz refresh rate นะครับมาแกะให้ได้ดูกันบ้างว่าสีดำมันจะสวยเหมือนกันหรือเปล่า เพราะจริงๆสีชูโรงเขาคือสีตัว Fantasy Silver ตัวนี้นะครับสำหรับ Oppo Reno 5 5G นะครับสีตัว Starry Black เนี่ยฝาหลังก็คือเป็นผิวมันเงานะครับ glossy แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นสีที่พื้นหลังด้านในเนี่ยจะออกสีดำๆแต่เมื่อสะท้อนแสงแล้วนะครับจะมีความสะท้อนเหลื่อมเงินเงินนิ นิดๆนะครับทางด้านขวาของตัวเครื่องนะครับอันนี้ก็ถือว่าสวยไปอีกแบบนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการสีฉูดฉาดหวือหวามากต้องการความเรียบหรูนะครับ Oppo Reno 5 Series ที่เป็นสีตัว Starry Black อันนี้ก็สวยไม่แพ้กันเลยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับน่าจะเหมือนกันหมดนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยที่แถมก็เป็นตัว SuperVOOC Flash Charge เหมือนกันนะครับแล้วก็สายไฟที่ไฟ 65 วัตต์เหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็ตัวหูฟังก็มีแถมมาให้เช่นเดียวกันนะครับสายชาร์จก็เหมือนกันเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง 2 รุ่นอุปกรณ์แถมเหมือนกันนะครับต่อมาเรามาดูเปรียบเทียบนะครับทั้ง Oppo Reno 5 และ Oppo Reno 5 5G กันเลยนะครับว่ามีความแตกต่างอะไรกันบ้างสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อนะครับกับราคาที่ต่างกัน 3,000 บาทนะครับอย่างแรกนะครับกล้องหลังนะครับทั้ง Oppo Reno 5 และ Oppo Reno 5 5G มาพร้อมกับกล้องหลังชุดเดียวกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยไม่ต้องเลือกเลยนะครับอันนี้คือคุณจะซื้อรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ก็ได้กล้องแบบเดียวกันครับมาพร้อมกับด้านบนนะครับกล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลนะครับกล้องรองที่เป็น Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีกล้องอีก 2 ตัวนะที่เป็นตัวกล้อง Depth Camera และกล้อง macro นะครับความละเอียด 2 ล้านนะครับซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือ 64บวก8บวก2บวก2นะครับอันนี้เป็นไทม์ไลน์กล้องหลังของ Oppo Reno 5 นะครับต่อมามาดูที่รายละเอียดของกล้องหน้ากันบ้างนะครับสำหรับ Oppo Reno 5 ธรรมดาตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด 44 ล้านพิกเซลนะครับและถ้าเกิดว่ามาเป็น Oppo ตัว Reno 5 5G เนี่ยจะมาพร้อมกับความละเอียด 32 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งความละเอียดเนี่ยจะ drop ลงมานะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แปลกสักนิดนึงว่าทำไมตัวรุ่นเล็กนะครับความละเอียดกล้องหน้าเนี่ยถึงน้อยกว่านะแต่อย่างที่ผมบอกไปในทุกคลิปนะว่าตัวเลขสเปคไม่ได้บอกทุกสิ่งนะครับแม้กล้องหน้าของ Oppo Reno 5 นะครับจะมีความละเอียดสูงกว่านะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่ากล้องหน้าคุณภาพจะดีกว่า Oppo Reno 5 5G ที่กล้องหน้าความละเอียดจะลดมาเหลือ 32 ล้านนะครับอันนี้ต้องไปทำการทดสอบนะครับว่ากล้องหน้าของรุ่นไหนนะครับมีคุณภาพมากกว่ากันนะครับตัวเลขมันบอกไม่ได้ ความแตกต่างที่2นะครับตัว Oppo Reno 5 ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 720G นะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยก็คือเพียงพอต่อการใช้งานแล้วเป็นชิปเซ็ตที่ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะถ้าเกิดว่าใครใช้งานทั่วไปนะครับตัวนี้ก็เพียงพอแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการความเร็วแรงเหมือนขั้นนะครับต้องการชิปเซ็ตที่ใหม่กว่าแรงกว่านะครับก็ไปตัวนี้ครับ Oppo Reno 5 5G นะครับที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 765G นะครับส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่อันนี้ไม่ต่างกันมากต่างแค่ 10 มิลลิแอมป์ฮาวนะครับผมซึ่งไม่ได้มีผลในการใช้งานแน่นอนนะครับแต่สิ่งอื่นนะครับที่ใน spec sheet ไม่ได้มีบอกนะครับอันนี้ความรู้สึกของผมส่วนตัว feeling ในการใช้งานนะครับในส่วนของตัว Oppo Reno 5 5G นะครับ feeling ในการสัมผัสในการจับถือนะครับด้วยราคาที่ต่างกัน 3,000 บาทนะครับผมรู้สึกโดยส่วนตัวว่า feeling ในการจับถือของตัว Oppo Reno 5 5G นะครับวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่าตัว Oppo Reno 5 นั่นเองนะครับอันนี้คือใน spec sheet มันไม่ได้บอกอย่างละเอียดแต่อันนี้คือจับผมก็รู้สึกได้ว่าตัว Oppo Reno 5 5G เนี่ยวัสดุที่เขาใช้จะเกรดดีขึ้นมากว่านิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับตัว Oppo Reno 5 นะครับส่วนสีนี่ความสวยงามก็ดูกันเองนะครับผมด้วยส่วนตัวเนี่ยชอบตัวสี Fantasy Silver ด้านซ้ายมือมากๆนะครับส่วนสี Starry Black อันนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับบางคนที่ไม่ต้องการความ ฟุ้งฟิ้งมากนะครับก็เหมาะกับความเรียบหรูนะครับก็คนละสไตล์คนละแนวนะครับซึ่งความแตกต่างเนี่ยผมได้พูดไปทั้งหมดแล้วต่อมาจะเป็นสิ่งที่เหมือนกันแล้วนะสำหรับ Smartphone ตัวนี้นะครับอย่างแรกคือหน้าจอนะครับตัวนี้หน้าจอนะครับทั้ง 2 ตัวเลยทั้งตัว Reno 5 และ Reno 5 5G นะครับคือมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ panel ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นตัว panel ที่เป็นตัว OLED หรือว่า AMOLED นั่นเองนะครับซึ่งสีสันเนี่ยคือเปิดมา first impression แรกของผมเลยคือจอมันสวยมากๆ จอสวยงามมากๆนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปชัดเจนเลยสำหรับ Reno 5 ตอนนี้นะครับที่ต่างจากตัว Oppo Reno 4 นะครับก็คือในเรื่องของตัว refresh rate ในการใช้งานนะครับเจ้า Oppo Reno 5 Series ในปีนี้มาพร้อมกับหน้าจอนะครับที่มีค่า refresh rate 90 Hz แล้วนะครับซึ่งสัมผัสแรกเลยที่ผมสัมผัสรู้สึกคือหน้าจอมันลื่นไหลมากๆนะเนี่ยในส่วนของตัว panel การตอบสนองการสัมผัสของตัวหน้าจอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลื่นติดนิ้วมากๆเลยนะครับ touch screen หน้าจอของเขาเนี่ยน่าจะทำอัปเกรดนะในเรื่องของตัว panel ในการ touch screen ขึ้นมาทำให้ในเรื่องของการสัมผัสต่างๆ การตอบสนองเนี่ยคือมันดีมากๆครับเรียกได้ว่าหน้าจอ touch ดีหายห่วงเลยต่างจากตัว Oppo Reno 4 ก่อนหน้านี้แบบเยอะเลยนะครับรู้สึกได้เลยว่ามีการปรับปรุงขึ้นมามากพอสมควรทั้ง refresh rate หน้าจอ แล้วก็ในเรื่องของตัว touch sampling rate นะครับและต่อมาอย่างที่ 2 ที่มันเหมือนกันแน่ๆก็คือในเรื่องของตัวระบบปฏิบัติการนะครับตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนแปลงอัปเกรดมาใหม่แล้วนะมาพร้อมกับตัว Color OS เวอร์ชัน11 คือเวอร์ชันใหม่เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 11 ตั้งแต่แกะกล่องเลยนะครับต่อมานะสิ่งที่เหมือนกันอีกก็คือในเรื่องของการปลดล็อกตัวเครื่องตัวนี้จะใช้ตัวเซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอนะครับตรงนี้ซึ่งในการตอบสนองการสัมผัสนะครับในเรื่องของการปลดล็อกตัวเครื่องค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆเลยนะครับในเรื่องของตัว Fingerprint Scanner ใต้หน้าจอตัวนี้ที่ให้มาเหมือนกันทั้ง 2 ตัวนะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆหลังจากจับตัวเครื่องมาก็คือในเรื่องของน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับสำหรับตัว Oppo Reno 5 เนี่ยจะมาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ 171 กรัมนะครับส่วน Oppo Reno 5 5G เนี่ยจะหนักขึ้นมาเพียงแค่ 1 กรัมเท่านั้นนะครับคือ 172 กรัมนะครับซึ่งถือว่าเป็น Smartphone นะครับที่มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบและบอกไปในหลายๆคลิปนะว่า Smartphone ที่มีน้ำหนักที่เบาเนี่ยมันก็ทำให้การจับถือเนี่ยมันรู้สึกสบายมือไม่หนักจนเกินไปนั่นเองผมว่า 170ถึง180 กรัมเนี่ยเป็นน้ำหนักของ Smartphone ที่กำลังดีแล้วนะครับแล้วน้ำหนักเบาไม่พอนะครับสังเกตในเรื่องของความบางของตัวเครื่องนะครับเพราะว่า Oppo Reno 5 ทั้ง 2 ตัวนะครับมาพร้อมกับความบางเท่ากันเลยครับ 7.9 มิลลิเมตรซึ่งถือว่าเป็น Smartphone ที่มีความบางของตัวเครื่องมากๆ แล้วก็เบาด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเวลาจับถือเนี่ยมันสบายมือในการใช้งานนะครับต่อมานะครับในการใช้งานเนี่ยสิ่งที่ผมจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของกล้องหน้าและกล้องหลังนั่นเองเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบแบบ Quick Test ให้ได้ดูกันนะครับว่ากล้องหลังและกล้องหน้าของเจ้า Oppo Reno 5 ปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งผมจะทำการทดสอบหลักๆนะกับตัว Oppo Reno 5 5G เป็นหลักนั่นเองนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ต่างๆในรวมเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนกันแทบเกือบทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่มีมาให้อย่างแรกนะครับที่ผมชอบมากๆในการใช้งานก็คือตัวโหมด Dual View Video นั่นเองนะครับสำหรับตัวโหมด Dual View Video ตัวนี้ก็คือทำให้เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะครับกล้องหน้ากล้องหลังได้พร้อมกัน ซึ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆผมชอบนะเพราะว่าคนที่ทำการทำคอนเทนต์ทำวิดีโอต่างๆ เราต้องการเล่าเรื่องนะครับเขาอยากที่จะถ่ายกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันนะครับตัวนี้ Oppo มีมาให้แล้วก็ มีมาให้ในตัวกล้องเขาเลย ไม่ต้องมาทำการลงแอปลงซอฟต์แวร์แยกแต่อย่างใดเราสามารถเลือก layout ของวิดีโอได้ว่าต้องการเป็นแบบ Picture in Picture แบบนี้ หรือว่าต้องการเป็นแบบวงกลมแบบนี้ หรือว่า split นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เลยก็สามารถทำได้นะครับ แล้วไม่พอนะครับตัวกล้องหลังเขาเนี่ยก็ยังสามารถใช้นะครับการซูมนะครับ tele เป็น 2x 5x ได้อีกนะครับ คือสามารถทำตัวซูมได้ด้วยนะครับระหว่างถ่ายวิดีโอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาทำการถ่ายตัววิดีโอโหมดตัว Dual View ให้ได้ดูกันคร่าวๆว่าวิดีโอภาพที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สมมุติว่าผมจะต้องการนะครับถ่ายรีวิวตัวสินค้า ผมก็สามารถใช้ตัวโหมดตัวนี้ในการเล่าบรรยายต่างๆ ถึงสินค้าของผมได้นะครับ อย่างเช่นผมถ่ายวิดีโอปุ๊บ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะไปทำการชมนะตัวหุ่น Iron Man ของผมนี่ ผมก็สามารถเนี่ยใช้ตัวโหมด Dual View Video ตัวนี้สามารถเล่าเรื่องได้ว่า อันนี้นะครับคือหุ่นนะครับ Iron Man แต่ว่าอยู่ในร่างของ The Hulk นั่นเองนะครับ ซึ่งนี้ผมก็ทำการซื้อมาไว้ถ่ายรูปเล่นนะครับ ก็ลองดูคุณภาพวิดีโอนะที่ได้จากตัวโหมด Ultra View HD นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะถ่ายนะครับเห็นหน้าเราเองได้นะครับ เวลาเล่าเรื่องแล้วก็ยังสามารถโชว์ Product โชว์สินค้าตรงนี้ได้อยู่นะครับ ต่อมาก็คือตัวโหมด AI Highlight Video นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยี AI นะครับที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการปรับตั้งค่ากล้องภาพสีต่างๆนะครับในโหมดวิดีโอปกติเนี่ยโหมดนี้นะก็จะอยู่ในส่วนของตัวการถ่ายภาพธรรมดานะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็เข้ามา integrate รวมกับตัวโหมดวิดีโอแล้วเข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอได้นั่นเองเดี๋ยวผมจะลองถ่ายวิดีโอให้ดูคร่าวๆนะว่ามันแตกต่างจากโหมดธรรมดายังไงนะครับ อันนี้คือวิดีโอนะครับที่ผมได้ทำการถ่ายด้วยตัวโหมด AI วิดีโอนะครับ สังเกตว่าสีสันต่างๆ ก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวไปลองเทียบนะครับกับการถ่ายวิดีโอโดยการปิดโหมดนี้นะครับ อันนี้ก็คือภาพที่ถ่ายจากโหมดที่ไม่ได้ใช้ตัว AI Highlight Video นะครับ และอีกโหมดหนึ่งนะครับที่เราต้องการเพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของตัว Portrait นะครับ Beautification Video ซึ่งในโหมดนี้นะครับก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการถ่ายวิดีโอในกล้องหน้าเนี่ยให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยการใช้ AI เข้ามาคำนวณต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะถ่ายวิดีโอกล้องหน้าได้แบบสวยๆ แบบนี้ อันนี้ก็ลองดูภาพกันครับว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากโหมดวิดีโอปกติยังไง ปิด AI ของตัว Beauty Video นะครับ ก็ลองดูว่าอันนี้คือความแตกต่างนะครับระหว่างตัว 2 โหมดนี้นะครับ สิ่งสุดท้ายนะครับที่จะไม่ทดสอบไม่ได้ก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพของเจ้า OPPO Reno5 5G ตัวนี้นะครับว่าการทดสอบแบบเร็วๆเร็วๆแบบนี้นะครับคุณภาพที่ได้จากกล้องหลังและกล้องหน้าเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การถ่ายรูปภาพปกตินะครับอันนี้ผมจะใช้กล้องหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซลในการถ่ายรูปนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ผมจะใช้เลนส์ ultra wide ในการถ่ายนะครับ และอันนี้ผมก็ลองถ่ายภาพด้วยตัว Digital Zoom 2x นะครับ และสุดท้ายนะก็จะเป็นการทดสอบนะครับตัวกล้องเลนส์ macro ที่ให้มานั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการ test ทดสอบนะครับตัวกล้องหลังที่ได้ก็ลองดูนะครับจากภาพที่ขึ้นให้ดูนะครับว่าภาพนะครับในแต่ละกล้องเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างสำหรับตัว OPPO Reno5 5G ตัวนี้ครับต่อมาเรามาดูในส่วนของกล้องหน้าในการเซลฟี่กันบ้างดีกว่านะครับโดยผมจะเริ่มนะทำการทดสอบด้วยโหมดตัว Portrait นั่นเองครับก็คือโหมดในการเซลฟี่นะครับสำหรับการถ่ายภาพบุคคลนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยตัวโหมด Portrait นะครับให้มันทำการตั้งนับค่า Auto Default เลยผมจะไม่ไปยุ่งไปแตะอะไรกับมันลองมาดูภาพนะครับที่ได้จากกล้องหน้าของเจ้า OPPO Reno5 5G ตัวนี้กันดูนะครับ ต่อมานะครับมาในโหมดของการถ่ายภาพธรรมดากันบ้างที่ไม่ใช่โหมด Portrait นะครับ ก็ลองดูภาพนะที่ได้จากกล้องหน้าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะโดยส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ากล้องหน้ากล้องหลังของเจ้า OPPO Reno5 5G ตัวนี้เนี่ยคือทำมาดีมากๆนะครับโดยรวมภาพค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับในเรื่องของการเซลฟี่นะครับคือรายละเอียดก็ดีนะครับ detail ดีนะครับแล้วก็การละลายหลังนะครับของตัวเส้นผมของโหมด Portrait ก็ทำได้แบบเนียนมากๆนะครับการ beauty ของหน้านะครับก็ทำได้แบบเนียนเป็นธรรมชาตินะครับไม่ทำหน้าของเรานะ beauty จนเกินไปยังคงนะครับเก็บรายละเอียด detail ของหน้าเราได้อยู่นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากจากตัว OPPO Reno5 5G นะครับสำหรับใครนะที่ชื่นชอบในเรื่องของการเซลฟี่เนี่ยเจ้า OPPO Reno5 5G ตัวนี้ไม่น่าทำให้ผิดหวังนะครับสุดท้ายนี้ครับสรุปโดยรวมสำหรับเจ้า OPPO Reno5 และ OPPO Reno5 5G นะครับสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับสำหรับเจ้า OPPO Reno5 Series ในปีนี้ครับก็คือในเรื่องของดีไซน์ฝาหลังที่มีการทำปรับปรุงขึ้นมาให้สวยงามขึ้นนะครับกล้องที่มีความพัฒนาความโหดขึ้นมาอีกขั้นเน้นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามีการนำ AI นำ Beauty ต่างๆมาใส่ในโหมดวิดีโออย่างครบครันนะครับรวมถึงยังมีตัวโหมด Dual Video HD ที่ใส่มาให้ในซอฟต์แวร์ด้วยอันนี้คือผมชอบมากๆนะครับและสิ่งที่แตกต่างไปได้ชัดเลยที่ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบมันก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอที่ให้มาเป็นหน้าจอ refresh rate 90 Hz แล้วด้วยนะครับแล้วก็ panel ใช้เป็นตัว AMOLED ด้วยนะครับคือหน้าจอสีสันดีคุณภาพดีนะครับ refresh rate สูงนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับอันนี้คือสิ่งที่มีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นมานะครับสิ่งที่แตกต่างทั้ง 2 รุ่นเนี่ยส่วนมากหลักๆ คือเรื่องของการรองรับ 5G แล้วก็ในเรื่องของ performance ต่างๆนะครับนอกนั้นก็คล้ายคลึงกันหมดเลยนะครับโดยรวมนะครับ Reno 5 Series ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Smartphone ที่น่าสนใจในปีนี้นะครับกับ rate ราคานะครับเริ่มต้นที่ 10,990 บาทนะครับจนไปถึง 13,990 บาท ก็ลองไปเลือกกันดูว่าการใช้งานของเราเนี่ยจะตอบโจทย์ในการใช้งานแบบไหนรุ่นไหนมากกว่ากันจากที่ผมได้สรุปไปให้ฟังแล้วเมื่อกี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าการใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาทำการรีวิวเต็มให้ได้รับชมกันเร็วๆนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องพรีวิวเจ้า OPPO Reno5 และ OPPO Reno5 5G นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปคร่าวๆไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับใครมีความคิดเห็นใดๆนะสำหรับ Smartphone ตัวนี้นะครับแล้วก็อยากรู้ว่าอะไรสามารถคอมเมนต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้เต็มที่นะครับส่วนสเปค detail รายละเอียดเพิ่มเติมราคาวาร์ปการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ให้ในใต้ description ใต้คลิปนี้สามารถไปดูกันได้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปทำการทดสอบ Smartphone ทั้ง 2 ตัวนี้ก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปรีวิวต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ